ปากดีข่าวสั้น ปากดีข่าวสั้น ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกลับมาแล้ววันที่ สิบเจ็ด หรือพุธหน้า กลับมาฟุตบอลกลับมาก็ต้องมีการถ่ายทอดสดและการถ่ายทอดสดนั้น ประเทศเราก็เป็น PPTV แต่วันแรกยังไม่ถ่ายถ่ายวันเสาร์ วันที่เลสเตอร์ไปเจอกับวัตฟอร์ด แต่ มันแค่ออเดิร์ฟแต่ของจริง วันที่ ยี่สิบสี่ลิเวอร์พูลจะเจอกับคริสตัลพาเลซ แมตช์นี้อาจเป็นการฉลองแชมป์ รอดูเลยรอดูเลย ถ้าอาร์เซนอลวันที่ สิบเจ็ด นี้ อาร์เซนอลโค่นแมนซิตี้ได้ แล้ววันพุธที่ ยี่สิบสี่ ลิเวอร์พูลชนะ เป็นแชมป์ครับ เป็นแชมป์รอดูได้เลย PPTV ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ แจมเว้ย